ครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาชมเล็บเสือโคร่งมหาอำนาจของ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมกันนะครับ สำหรับเล็บเสือโคร่งมหาอำนาจชิ้นนี้ จัดสร้างเมื่อปีพศสองห้าสี่หนึ่งครับเป็นเล็บเสือโคร่งขนาดใหญ่อีกชิ้นหนึ่งของวัดบางพระที่หาชมยากครับ วันนี้ผมก็เลยเอาเล็บเสือโคร่งมหาอำนาจ เอามาให้ชมและศึกษาครับจัดสร้างเมื่อปีพศสองห้าสี่หนึ่งครับ ด้านวัตถุมงคล เครื่องรางของขลังของวัดบางพระเนี่ย ก็มีมากมายด้วยกันหลายแบบนะครับอย่างเช่นหน้าผากเสือเขี้ยวเสือเล็บเสืออุ้มตีนเสือ มีดหมอ และก็ตะกรุดเครื่องรางของขลังของวัดบางพระต่างๆอีกก็มีมากมายครับ ต้องหาเช่าเก็บสะสมกันนะครับ ครับวันนี้ผมก็เลยเอา เล็บเสือโคร่งมหาอำนาจ ของวัดบางพระเอามาให้ชมแลกสางครับ ขนาดเล็บค่อนข้างใหญ่นะครับสำหรับ เล็บเสือโคร่งชิ้นนี้ครับ ครับภาพขยายครับ ครับ มาสังเกตตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงปลายโคนเล็บเนี่ยก็จะมีการ จานด้วยเครื่องอยู่ครับ ยังพอเห็นครับ แล้วก็ตรงกลางครับก็จะมี รอยยันรอยยันจานอยู่ครับ เป็นเอกลักษณ์ของ อการจานของวัดวัดบางพระครับแล้วก็ตรงปลายเล็บอีกครับ สังเกตตรงนี้ครับก็จะมี ร่องรอยการจานด้วยเครื่องมาจากวัดบางพระครับ ถ้าเป็นรอยจานแบบนี้ บอกได้เลยครับว่าจัดสร้างเมื่อปีพศสองห้าสี่หนึ่งครับ รอยจานแบบนี้มี ลงในหนังสือเล่มแดงของวัดบางพระครับที่จะสร้างเมื่อปีพศสองห้าสี่หนึ่งครับ ดูง่ายครับสำหรับ เล็บเสือโคร่งมหาอำนาจ ของวัดบางพระชิ้นนี้ครับ ครับ ส่วนพุทธคุณของเล็บเสือโคร่งมหาอำนาจชิ้นนี้ก็ดีในด้านทาง มหาอำนาจแคล้วคลาดคงกระพันครับ ส่วนมาก เล็บเสือโคร่งชิ้นใหญ่แบบนี้ก็จะตกอยู่กับลูกศิษย์หลักๆเสียมากกว่าครับ ครับในสมัยก่อนตอนที่หลวงพ่อพ่อเปิ่นเนี่ยยังอยู่ก็ยังพอหาเช่าบูชาตาม ตู้ที่วัดได้ยังมีเยอะครับในสมัยก่อนครับ ครับ เดี๋ยวมาดูอีกด้านนะครับ ครับอีกด้านครับ ครับขอบคุณครับ อีกด้านหนึ่งเนี่ยก็จะมีร่องรอยการจานอยู่บริเวณขอบเล็บด้านบนครับ แล้วก็มีตรงกลาง ก็จะมี รอยจานด้วยเครื่องมาจากวัดบางพระครับแล้วก็ต้องบริเวณปลายเล็บอีกครับ สังเกตนะครับ ครับปรับขยายครับ ของแท้ๆครับ ดูง่ายๆครับ เอามาให้ชมไร้สางครับ เอามาให้กับ น้องๆที่จะเข้ามาเล่นเครื่องรางของขลังของวัดบางพระเนี่ยจะได้สืบทอดต่อๆกันไปครับว่า เล็บเสือโคร่งมหาอำนาจของวัดบางพระเนี่ยเป็นแบบไหนบ้างครับ เอาของแท้ๆของดีๆที่ผมเก็บสะสมได้เนี่ยเอามาร่วมแบ่งปันครับ เอาไว้ให้คนรุ่นหลังเนี่ยได้สืบทอดต่อๆกันไปครับ หาของแท้ๆเล่นกันนะครับอย่าไปหาแบบของปลอมบางท่านเนี่ยเอาพระปลอมๆ เอามาเล่นเป็นพระแท้กันเนี่ยก็เยอะแยะครับ ในปัจจุบันเนี่ย พระปลอมๆต่างๆเนี่ย ขึ้นอยู่บนห้างหมดแล้วนะครับตอนนี้ ตามแผงพระต่างๆเนี่ย และและร้านขายส่งพระต่างๆเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยขึ้นไปขายอยู่บนห้าง เอาไปหลอกลวงคนดูว่าเป็นของแท้เนี่ยก็เยอะแยะนะครับเล่นหาอะไรเนี่ย บนห้างสรรพสินค้าเนี่ย ให้ระมัดระวังสูงนะครับของปลอมเนี่ยขึ้นไปอยู่ด้านบนแล้วนะครับ บางท่านเนี่ย ไปเช่าพระสมเด็จวัดระฆัง สมเด็จบางขุนพรหม พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปลอมๆห้าองค์ร้อย สามองค์ร้อย องค์ละแปดสิบบาท องค์ละสองร้อยบาท ตีเป็นของแท้เลอะเทอะไปก็มีครับ เอาพระปลอม เอาพระปลอมมาเพ้อฝันเป็นพระแท้ไป เก็บกันจนบ้านตัวเองเนี่ยกลายเป็นบ้านเซียนพระอุปโลกไป ห้อยพระมาทีเนี่ยเต็มคอมีแต่พระปลอม มีแต่พระเพ้อฝัน ครับ หาพระอะไรก็ได้นะครับที่มันแท้และมีจุดตำหนิครับ เก็บไว้ให้ลูกหลานในวันข้างหน้าได้ครับ ดีฝ่าส่งต่อพระอุปโลกพระปลอมไปให้กับลูกหลานในในวันข้างหน้านะครับ ครับ ครับ ผมก็มาแนะนำ อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ของดีของแท้ เอาไปห้อยคอกันครับอย่าไปเอาของปลอมไปครับ เอาไปให้เด็กมันหัวเราะเล่นเปล่า ครับ ครับเดี๋ยวมาชมครับภาพขยายอีกทีครับ ครับภาพขยายครับ ครับภาพขยายครับ ครับ ด้านบนเนี่ยก็จะมีร่องรอยการจานด้วยเครื่องมาครับจากวัดครับ แล้วก็ตรงนี้ตรงกลางเล็บครับ มีร่องรอยการจานด้วยเครื่องครับ แล้วก็ปลายเล็บครับ เดี๋ยวจะดูยากนิดครับครับภาพขยายครับ ครับปลายเล็บก็มีการจานมาครับ ดูของแท้ๆไปกันนะครับ ห้อยของแท้ไปไหนมาไหนเนี่ยไม่อายใครครับ ครับ ภาพขยายครับ ของแท้ๆมีจุดตำหนิครับ ครับมาดูอีกด้านครับ ครับครับครับ ดูจะกลับด้านงงครับ นี่ครับ ภาพขยายครับ ครับ ด้านเล็บอีกด้านนะครับตรงนี้ก็จะมีการจานมาด้วยเครื่องเหมือนกันครับ ตรงกลางก็มีครับ ด้านล่างก็มีครับ หาของแท้ๆห้อยติดตัวไปเลยครับ ครับ ด้านข้างครับด้านหน้าเล็บครับ ครับด้านหลังครับ ใต้เล็บนะครับ ใต้เล็บเนี่ยก็จะกวงเลยครับและแล้วช่วงปลายๆเนี่ยก็จะตันครับช่วงนี้ก็จะตันครับ เกือบตันนะครับไม่ได้ไม่ได้ตันครับเกือบตันครับ ประมาณนี้ครับ พอดีตรงกลางเนี่ยก็มีช่องว่างอยู่เนี่ย ผมว่าจะก็จะหา ผ้าจีวร ของหลวงเปิ่นเนี่ยเข้ามาใส่เป็นมวลสารเข้าไปทีครับตรงนี้ครับตรงเล็บครับ เพื่อเพิ่มพุทธคุณ ในของเล็บเสือมหาอำนาจของ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระครับ ครับขยายครับ ตรงนี้ตั้งใจว่าจะหาผ้าจีวรของหลวงเปิ่นเนี่ยมาใส่อยู่ด้านในครับ แล้วก็เอาไปเลี่ยมครับ ครับ เป็นเล็บเสือโคร่ง ชิ้นใหญ่อีกชิ้นหนึ่งของวัดวัดบางพระครับไม่ไม่ได้ชิ้นเล็กๆเล็กๆนะครับ จะหาเก็บทั้งทีเนี่ยมันต้องหาของดีมีคุณภาพครับ เก็บไว้ให้ลูกหลาน ได้ครับเก็บ ให้ลูกหลานเนี่ยได้ภาคภูมิใจว่าเออ รุ่นพ่อเนี่ยได้เช่าของดีๆมา ดีฝ่าไปเช่าของปลอมๆเอามาให้ลูกให้ลูกให้หลานเก็บไว้บูชาเงี้ยเสียเวลาครับ เก็บจนตัวเองเก็บของปลอมๆตัวเองบ้านตัวเองเนี่ยกลายเป็นบ้านเซียนพระอุปโลกไปเงี้ย เสียชื่อเสียงหมดครับ ที่บ้านมีแต่พระปลอมๆเงี้ยครับ เก็บให้ลูกให้หลานได้ของแท้ๆไปกันนะครับ ครับค่อยๆเก็บครับ ปรึกษากับ คนที่เล่นเป็นครับเก็บหาในกลุ่ม คนที่เล่นเครื่องรางของขลังของวัดบางพระไปกันนะครับ อย่าไปเก็บแบบ หาเช่าตามตลาดนัดหลังตลาดอย่างเงี้ย ไปแผงพระกองเงี้ย ไอ้หน้าปลอมหมดครับ ได้ไปได้เอาไปเพ้อฝันเปล่าๆครับของปลอม ครับ วันนี้ผมก็เลยเอาเล็บเสือโคร่งมหาอำนาจของ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมที่จัดสร้างเมื่อปีพศสองห้าสี่หนึ่งเป็นเล็บเสือโคร่งขนาดใหญ่ เอามาให้เพื่อนและพี่ๆชาวพี่น้องวัดบางพระชม หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านคงชอบนะครับ ส่วนผมก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าชอบกันเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด ติดตามด้วยครับและก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์เป็น กำลังใจด้วยครับขอบคุณมากครับ